สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเซลฟ้าค่ะที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีของเรานะคะ วันนี้ค่ะฟ้าพาพี่ๆทุกท่านมาชมสำหรับเจ้าน้อง Honda CL สามร้อย โฉมนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารอบคันเป็นสีส้มดำนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ สภาพยางสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะกุญจงกุญแจค่ะพี่ๆมีครบถึง สาม ดอกนะคะ แล้วก็ตัวถังเป็นสีส้มค่ะ สดใสแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกนะคะคันนี้ใหม่มากๆ ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะเดิมศูนย์นะคะ ลูกค้าและนี่เลยนะคะ เราให้ปี๊บหนังไปอีกหนึ่งใบคันใดที่เป็นสาย adventure นะคะ เดินทางออกทริปบ่อยๆคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดตามหานะคะ อยากได้ข้อมูลสำหรับเจ้า ซี แอล สามร้อย เพิ่มเติม ติดต่อหาฟ้าหลังบ้านได้เลยเดี๋ยวเนี่ยฟ้าให้ข้อมูลการติดต่อที่ในคอมเมนต์ด้วยค่ะ ฟ้ายินดีให้บริการค่ะ